สูตรไล่ยุงไร้สารเคมี วางตรงไหนไร้ยุงรบกวนแน่นอนเจ้า สวัสดีเจ้า phatta Supasit เจ้า วันนี้พัดมีสูตรเด็ดๆ ในก๋านไล่ยุงมาบอกคุณผู้ชมเจ้า เพราะว่าช่วงนี้เป๋นเข้าช่วงตี้หน้าฝนแล้วเนาะ เข้าช่วงหน้าฝนแล้วเจ้า ฝนตกมาน้ำก็จะขัง ตี้สำคัญยุงเยอะมากเลยเจ้า บางบ้านเนี่ยอยู่ในป่าใก้สวนตวย ยุงก็จะเยอะเนาะ วันนี้สูตรสมุนไพรไล่ยุงบ่หื้อมากวนเฮาเลย สูตรเด็ดๆ พัดจะใช้นี่เลยเจ้า อันนี้ก็คือกระเทียมเนาะ กระเทียมเป๋นหัวนะเจ้า พัดแกะมาเรียบร้อย อันนี้หนึ่งหัวนะเจ้า อาจจะหัวใหญ่หน่อย พอได้กระเทียมแบบนี้แล้ว เฮาก็ทุบเลยเจ้า ทุบ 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 แบบนี้เลย ทุบแบบนี้แล้ว เฮาก็ใช้น้ำส้มสายชูนี่เลยเจ้า เอาทั้งกระเทียมทุบแล้วก็น้ำส้มสายชูนั่นเนาะ มาผสมกั๋นเจ้า ผสมกั๋นแบบนี้เลย ต่อหนึ่งจุดนะเจ้าเน่อ เอากระเทียมใส่แบบนี้ แล้วเทน้ำส้มสายชูลงไปเลยเจ้า หื้อท่วมกระเทียม หื้อท่วมกระเทียมแบบนี้เลยเจ้า แล้วก็ไปวางจุดไหนตี้มียุงเยอะๆ ไปวางเลยเจ้า อันนี้ก็คือหนึ่งจุดเนาะ ไปวางทุกจุดเลย ตรงไหนตี้มียุงวางลงไปเลยเจ้า วางไป ยุงจะออกไปโดยตี้เฮาบ่ต้องได้ใจ๊สารเคมีเลยเจ้า สูตรนี้ไล่ยุงได้อย่างดีเลย เพราะว่ากลิ่นกระเทียมกับน้ำส้มสายชูนั้นจะทำหื้อมีกลิ่นตี้ยุงบ่ชอบ มันจะบินหนีออกไปเลยเจ้า โดยตี้เฮาบ่ต้องใจ๊ยากั๋นยุงเลย สูตรนี้เด็ดแต๊ๆ เจ้า ใจ๊สมุนไพรไทยๆ สมุนไพรพื้นบ้าน โดยใช้กระเทียมนะเจ้า ในก๋านไล่ยุงเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อนกับสมุนไพรไล่ยุง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า